โอ้สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วย อยู่กับผมภูในช่อง pugreen channel อีกแล้ว วันนี้ครับ
นี่เจ้าใครเนี่ย
เดี๋ยวเอ้ย
ไม่ไหวแล้วพลังแห่งข้าหัวใจจะฆ่าตัวเองย่า
เกี่ยวกัน เดี๋ยว
อ่ะอะไรกัน
เดี๋ยว เมื่อกี้เจ้าทำอะไร
ไม่นะ นั่นเอาเปรียบเลยนะทำไมเจ้าไม่ตายเหรอเจ้าไม่ใช่มนุษย์เหรอ
อะไรของแกวะ เพราะว่าฉันมีสัตว์เลี้ยงสุดที่รักของฉันไงล่ะนี่เห็นไหม
ตัวเหี้ยไป เฮ้ย
มีสัตว์เลี้ยงอยู่ข้างกาย ไม่มีอะไรทำฉันได้หรอก
ตัวเหี้ยอะไรเนี่ย ไม่ เอ๊ะตัว
<laughs>
ตาย
เพราะว่าฉันมีสัตว์เลี้ยงเจ้าแมวเหงาสุดที่รัก แกเลยทำอะไรฉันไม่ได้ยังไงล่ะ สวัสดีครับทุกคน วันนี้นะครับอยู่ในเกม Two Piece นะครับ เกมเดี่ยมๆอีกเช่นเคยนะครับนะ
เหลี่ยมไปโอ๊ยไปแล้วเลย
ผลโอเปะแม่งโคตรกระจอกของมึงอะ
พี่สม
ผลโอเปะทำอะไรได้
เอาเอาเอาติดเอา
นะทุกคนนะ วันนี้นะครับ เกม Two Piece นะครับ ได้ทำการอัปเดตใหม่นะครับนะโดยการ
มีบอสใหม่เพิ่มเข้ามา
มีบอสมึงแย่งกูพูดเหรอ
กูเอาใส่ดาบเลย
เกมวัน Two Piece นะครับ ได้มีทำการอัปเดตใหม่นะครับ ได้มีการเพิ่มบอสหนวดขาวนะครับนะ
เยี่ย ว
และเห็นเด่นๆเลยครับมึงอย่าเพิ่งฟันกูดิ
นี่นี่
เฮ้ยเงียบๆดิ
ควักหัวใจเลยควักไปโยนลบล้างไม่ได้
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งยุ่งกูดิ
ผลโง่ๆใช่ไหม
ตอนนี้นะครับนะ มึงอย่าเพิ่งตีกู
อะไรแมวเน่าแมวมันดียังไงวะทืบแมว
อืม
ทืบแมวทืบแมวทืบแมว
เดี๋ยวคอยดูคอยดู ทุกคนก็น่าจะเห็นกันแล้วนะครับว่าตอนนี้
เดี๋ยวนะ แสงใครวะ
มึงอย่าเพิ่งดิ ตอนนี้ทุกคนก็ได้เห็นกันแล้วครับว่าตอนนี้ Two Piece เพิ่มอะไรเข้ามาก็เนี่ยเด่นๆเลยครับ เกาะใหม่นั่นเองครับ แล้วก็เพิ่มเวลมาอีกห้าร้อยเวลนะครับนะโอ้ย กูฟาร์มจะตาแตกแล้ว
ไม่เตือนไปเจ้าคุณนะแป๊บเดียวก็เลิกตันแล้ว
ขี้โม้เหรอขี้โม้เหรอฮะขี้โม้เหรอขี้โม้เหรอขี้โม้เหรอ
หัวใจเลย
ไอ้
เฮ้ย
อะไรกัน
นี่โดนเนี่ยเหรอวะเอ้ยเดี๋ยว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 
อะไรกันอะไรกันอะไรกัน เลือดเลือดเลือด
เดี๋ยว เดี๋ยวไอ้คนโง่
อะไรกันเจ้าสามารถควักหัวใจข้าได้กันเหรอ
ลบล้างกูลบล้างได้แล้วเลื่อนไปดีอะไร
อะไรกัน โอ้ย
เอาตรงนั้นเอาเอาเอา
ทุกคนวันนี้นะครับ
เอา
ก็อย่างที่ทุกคนได้บอกไปก็คือบอสหนวดขาวนะครับ เริ่มเข้ามาในเกมนี้มึงอย่าเพิ่งเจ้าคนเงียบเงียบ
โย
กูจะอธิบายเกมไอ้หำ คืนนี้นะครับ บอสหนวดขาวได้ทำการเพิ่มเข้ามาในเกมนะครับนะอาจจะคุณขึ้นมาบนเรือซ้ายเราจะคุยกัน
อ๋อตาย กูตายละ
ขึ้นมาบนเรือขึ้นมาบนเรือ
แป๊บนึงกำลังโหลดอยู่ไอ้ผลโอเปดีเนี่ยเข้าใจบอสที่เราตาย
คือนี่นะครับนะ ตอนนี้นะครับบอสหนวดขาวนะครับนะ มันจะเกิดทุกๆหนึ่งชั่วโมงสามสิบนาทีนะครับนะ ตอนนี้ผมก็ เอ เอฟ เค จนหนึ่งชั่วโมงสามสิบนาทีแล้วเราจะไปดูหน้าบอสหน้าตาบอสนะครับนะว่าจะอุบาทแค่ไหนหรือว่าจะหล่อเหลาแค่ไหนนะครับ
รู้ป่ะหล่อเหลาเราเคยดูแล้วเคยเห็นครั้งหนึ่งหล่ออยู่
หล่อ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 เท่ากูป่ะ
จริงๆ
หล่อเท่ากูป่ะ
จริงๆจริงๆมันก็ไม่ได้หล่อหรอกมันก็ คุณคนแก่นะคนแก่จะหล่อเลยครับ
หืมหืมอะไรคนแก่เท่ๆก็มี
คนแก่ คนแก่
ไม่เห็นเลลี่อ่ะเลลี่เท่จะตาย
คนแก่มีกามคนแก่เอาคาคาคาหนมปัง
ไหนไหนดูดิ
สองแผ่นมาแตะปัง
หืมมึงนะมึงไม่เข้าใจหรอกว่าคนแก่ในเมมมันเท่แค่ไหนเดี๋ยวต้องดูแล้วว่า
แก่ชีวิตจริง
แต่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 อย่าพูดถึงคนแก่ในชีวิตจริงเลยเด็ดขาดเลยทุกคนนะถ้าเกิดพูดถึงคนแก่ในชีวิตจริงมึงมึงแบบว่า
โซแซด โอเคทุกคนนี่ไงบ้านหนวดขาวอยู่ข้างหน้า
<laughs> มึงฆ่าตัวตายอ่ะ
เฮ้ยมีผลเกิดปะเนี่ย
นี่ครับ
อ๋อเพื่อนเราลงไม่ได้
นี่ นี่ครับหนวดขาวนะโอ้โหไอ้นี่
มาขอเปิดประเดิมในการฆ่าหัวใจมัน
เดี๋ยวทำไมหนวดมึงเบี้ยววะหนวดขาวหนวดมึงเบี้ยวไปไหน
ก็หนวดเบี้ยวไหมไม่เคยเห็นนะหนวดเบี้ยว
ไอ้หนวดเบี้ยวนี่เอ้ยเอ้ยกูถอย
ติ้วติ้วติ้วตีมันติ้วตีมัน
ตีไปเลยนี่เลือด
เฮ้ยดูเออบิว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 แอร์ตูนบิวแอร์ตูนบิวแอร์ตูนก่อน
เลือดไม่ลดเลย แอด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 อะไรกัน โอ้ไม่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 
บิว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 
ตีตี
บิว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 เราดูเราดูเราดูเรา
นั่นแหละ นั่นแหละนั่นแหละหนวดขาวอ่ะหนวดขาวหนวดขาวโอ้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 กูแตกแล้วอือ
เร็ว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  เร็ว พี่ขับตึงๆมาตรงกันวิ่งตึงๆกันไป
กูอย่างชอบ ตัวตึงหนวดขาว
ไม่ได้หรอกก็อยู่เอ้ยแต่เมื่อก่อนได้นะเนี่ย ไม่หรอกหนวดขาวมันเขาไม่ได้โง่ขนาดนั้นหรอก
มา เฮ้ยลองดูละกันลองดูละกันนี่
ดูหน้าตามันก็รู้แล้วแค่หน้าตามันก็รู้แล้วยิ้มแฉ่งเลย
ยิ้มแฉ่งเหรอ ยิ้มแฉ่งเหรอฮะยิ้มแฉ่งเหรอ
ถ้ายิ้มแฉ่งเลย
ยิ้มแฉ่งหนวดก็เบี้ยวหนวดก็เบี้ยวฮะหนวดติดฟัน
แค่นั้น แค่นั้น หน้าตามันก็รู้แล้ว
นี่นี่
ยิ้มแฉ่งมีความสุข I love I love my job
เลือดไม่จับอะไรเลือดไม่จับนี่
อยู่เดี๋ยวมาแล้วมาแล้วมาแล้วตัวตึงบินข้ามทะเล
เฮ้ย เลือดลดอยู่นะเลือดลดอยู่นะเลือดลดอยู่นะ ไม่แต่ไม่มีจุด save หรอกก่อนนี้ ฮะ
เพราะเขาไม่มีหรอกไอ้มันมันเป็น raid boss อะมันใครจะมีกันล่ะ
เดี๋ยว เหมือนมีคนอยู่นั้น
พี่บู
ดูหน่อย เอาเลย โง่หมาย โง่หมาย ไหนบอกว่าจะควักหัวใจไงเย้ เริ่มท้อเกมนี้ละตอนนี้ครับผมรู้สูตรการตีหนวดขาวละ ให้มันนั่งหนวดให้เรือนั่งเรือสบายๆสักหน่อย
เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นเอาเอา
นี่
มันหายไปแล้วมันหายมันหาย
เอามันนั่งเอามันวาร์ปเก็บจุดเดิมดิ ไหนไหนเอาหนวดขาวหายเอาหนวดขาว
เอาแต่เขา respawn เหรอ
อ้าว
แต่เขา respawn ค่ะ
อ้าว
ไอ้เหี้ยกูตีมันถึงหล่อแล้ว
กูตีตั้งนานมาขาวที่สปานเอ้ยกอดเมียนอืมชมชอบ
นี่ เกลียดเกมนี้ทุกคนอย่าลืม
เกมกระจอกครับอย่าลืมไปกด dislike เกมนี้นะครับ Two Piece อ่ะ
น่าจะเอากูฟ้าก่อนจบเกมด้วย
เอาทุกคนถ้าเกิดใครชอบี้คลิปนี้นะครับ
ไอ้เห ย
ก็อย่าลืมกดไลค์กด sub ให้กันด้วยอย่างชอบจริงๆเลยกูเนี่ยไปฆ่าตัวตายสักหน่อย ตกน้ำตายจมน้ำตายฆ่าตัวตาย ไปแล้วโซแซดเกมมิ่ง